ก็เซเว่น
เด้อเอาเก็บไว้ก่อนแล้วค่อยไปเซเว่นอย่างนี้เหรอคะโอเค เฮ้ยเจ้าฟังออกบ่อืมจ๋า จะจะนั่งเลยเหรอจะจะนั่งตรงนี้เลยเหรอคะ
จะเอาไปไปด้วยนะ
อาเจ้าอุ้ยมาแล้วมาแล้วใครมาไปหาทวดสิ ไปรับทวดเร็วๆไปรับทวดเร็วๆรับทวด ทวดมาแล้ว อืมให้ทวดดู ให้ทวดดู ทวดอืม ตาหมากที่ไหนล่ะทวดอ่ะ ตาหมากที่ไหนล่ะทวด ป้าเถอะ
ขนม
ทวดเห็นแตงโมว่าปุ่นทวดปุ่น แตงโมอยู่หน้าบ้าน
<laughs>
หน่วยเดียว แดงกินขนม แดงกินขนมอืม
เอาไม่กินหรอ
ไม่กินหรอ
มันบอกวางไหนมันบอกวางไหน
แดงกินขนม
รถหลามางามเออเธอน่ะ ตัวน่ะเธอน่ะตัวน่ะ เป็นแบบนี้นะ
ทวด ว่าให้ว่าให้ยอมผมสิปล่อยสีขาวให้เลยนะ เนี่ยมึงยังสลับปล่อยเรากำลังงาม เออจ๋าอะไรลูก เลือดโอ้เลือดให้ทวดเห็นยังทวดเห็นยังทวดเห็นแผลเขาไหม ทวดเห็นแผลไหม แผลไม่ใส่รองเท้าไงเตะบอลกับพี่โสเมื่อวานเนี่ย เออนั่นไปโดนปูนมึงไดบุ
เขาคือหวีมาให้ หวีนั่นมันบุญหัว
ไปทวดทวดไปไปไปทวดไปกับเขาหน่อยเออจะพาทวดไปดูมงที่เตะบอล ว่าเขาล้มตรงไหนเนี่ยอ่ะเขาเออเขาล้มตรงไหน ตรงไหนลูกตรงไหน ตรงนี้เหรอโอ้ยยายตีให้มา โอ้กอดกันกอดกันไหนตรงไหนลูก ตรงนี้เหรอ มายายตีให้นะ นี่ไงผลการไม่ใส่รองเท้ามันจะเป็นอย่างนี้แหละจำไว้นะถ้าหนูจะเล่นบอลหนูต้องใส่รองเท้าเข้าใจไหมคะ จ้า ทวด เออทวดกินข้าวไหมเขาบอกกินข้าว
กินข้าวสิ
โอ้เข้าบ้านเร็วทวด <laughs> เออทวดเข้าบ้านแล้วทวด อ่ะอ่ะเบิ้ง เข้าบ้านเข้าบ้านทวดทวดเข้าบ้าน <laughs> กันยิ้ม เข้าบ้านก่อนทวด เข้าบ้านไปดูตุ๊กตาเขาไปไปไปเข้าบ้าน
บ่แห้งนี่ไงบ่แห้งนี่ไงบ่แห้ง
เออเจ็บเจ็บเอาเอาจับไม้จับไม้
จับไม่จับไม่
ทำไมอ่ะจุงจุง ตาพัดลมออกให้หน่อยจ้า พัดลมทวดขึ้นไม่ได้ตา
ไปยังเอาค่อยสิกินข้าวอยู่นั่น
ให้ตัวกินข้าวก่อน
ไปไป เขาจะให้พาไปไปดูเลาะบ้านเขาก่อน อืมเข้าบ้าน <laughs> ตามใจเขาตา <laughs> ยายทวด
ไม่เอาหมู
เอาหมู
เราบอกว่าไอ้มันโตเป็น
เอาผักเอาผัก
ไม่เอาผัก
เอาอะไร
เอาหมู
เอาหมู จ้า จ้าอุ้ยสวยค่ะ อุ้ยดูสิ
จ้า
ดูสิดูสิดูสิทวด ทวดดูทวด
ดูเขาหน่อยสวยไหม
สวยสวย สวยสวย
สวยสวย
สวยสวย
ไม่
เอาข้าวจ้างมาหน่อยๆบ่เลี้ยวดอกเออ หลายหลายจะบ่ดีที่คนเหนียวเด่น
พลังใหญ่ไม่ให้แจนน้ำน้ำตาลขึ้น
ละละ
สองร้อยกว่า
ที่
อืม
อ่ำ
ก็คนที่ร้อยกว่า
เก่งจังเลย
ที่
ทุเรียนหลายเด้
ยกขาอย่ายก
อืม
เราก็ไม่ได้กินเลยเราอะไรดม
ไม่สวย
ดมกินนี่สิ ไม่เป็นน้ำตาล
เงิน
น้ำตาลสะสม
อยากกลับมาหากินได้
มา
นี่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 
เผ็ดเผ็ดไม่เอา
หลายเผ็ดหลาย
อันนี้ไม่ต้องมายุ่งนะยายใส่ปากเลยนะถ้าใครมายุ่งกับเผ็ดๆเนี่ย อันอันที่ ที่ยายห้ามไม่ต้องกินเนี่ยกินเฉพาะที่ยายให้กิน
มันเผ็ดอีหล่าสิเผ็ด อีหล่าสิเผ็ด
กินข้าว
มามามากินข้าวแล้วมากินข้าวแล้วไปไป
เฮ้ยมีไงเฮ้ย จ้า อ่ะ หอยอาบน้ำอยู่ถอยหน่อย หลังก็ดู แล้วพาคุณหนูเฮ็ดอาบน้ำอาบน้ำอยู่อย่าเข้ามาเด้ออาบน้ำอยู่
อืม เออเออ
อ่าอ่าเอาพาคุณหนูไปแล้ว
เออเปลี่ยน เปลี่ยนกัน
แล้วว่า
เปลี่ยนกัน
เขาคือเว่าเป็นค่ะ
เออว่าเปลี่ยนไร มานี่เขาพาลังคำกับแปรบ่ออก
อืม
เขาบอกเอิญป้า
เอาโจแก้วซะนี่นี่เนาะ
อืม
เขาบอกเอิญป้าบ่เอิญเด้เขาจะเอิญแม่เองผู้ใดเขาจะเอิญจังเจ้าตั้งสีย่างมานี่เขาเอิญทวดเลย
อืม
เขาสิมุกจับไว้ว่าเอิญซ้ำนี่ซ้ำนี่มานี่ซ้ำไหนซ้ำหนึ่งนี่พี่
อืม
เนอะเป็นสาว
เป็นว่าสอนผู้เดียวแล้วเลย
บัดนี้พูดงานคือแม่เมื่อวานนี่แม่
อืม
พะนะ
อืม
ซุ่มไหนแต่งตัวงามเอิ้นแม่หมด
ในตัวงามเอิญแม่หมดคือแม่
อืม
อืม
อ่าคือแม่เจ้าของ
อืม